รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
นี่คือโลกแห่งใหม่ของเรา ที่เราพร้อมช่วยกันผลักดัน คนมีฝันให้มีแรงใจ ก้าวไป เวทีนี้ยังเป็นของเรา โชว์ใครเขาไม่เคยต้องอาย เพราะนี่คือพลังคนรุ่นใหม่ กล้าคิดกล้าทำ
สนับสนุนเด็กไทยกล้าคิดกล้าทำ กลุ่มปตท ขนมข้าวโพดอบกรอบตูมตาม
นี่คือโลกแห่งใหม่ของเรา
เมจิกฟาร์ม
ที่เราพร้อมช่วยกัน
สวัสดีค่ะเด็กๆคะกลับมาพบกับรายการกล้าคิดกล้าทำกับพี่นิดกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ เป็นประจำค่ะทุกเย็นวันพฤหัสบดีนะคะ 5:30 ถึง 6 โมงเย็นทางช่อง 5 แห่งนี้ค่ะ เด็กๆทราบไหมคะว่ารถตุ๊กๆที่เราเห็นจนชินตาในเมืองไทยนั้นเขามีเกร็ดน่ารักน่ารักอยู่ด้วยนะคะ แท้จริงแล้วรถตุ๊กๆนั้นไม่ใช่รถไทยนะคะ แต่เป็นการนำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ โดยเริ่มนำเข้าไทยเมื่อปี 2503 สนนราคาอยู่ที่ราว 20,000 บาทค่ะ โดยเหตุผลของการนำตุ๊กๆเข้ามาในประเทศ ก็เพื่อให้พี่ไทยของเรานั้นนำไปดัดแปลงต่อหลังคาและที่นั่งโดยสาร เพื่อใช้แทนรถสำล้อถีบ ทำให้ในสมัยนั้น เราจะเรียกตุ๊กๆกันว่ารถสามล้อเครื่องนั่นเองค่ะ ส่วนชื่อตุ๊กๆนั้นกลับได้มาจากฝรั่งนะคะ ก็เป็นเพราะว่าเขาเรียกชื่อจริงของรถสามล้อเครื่องไม่ถนัดปาก จึงเรียกตามเสียงท่อไอเสียของรถแทน จนกลายมาเป็นชื่อตุ๊กๆติดปากพวกเราทุกวันนี้แหละค่ะ นอกจากนี้ในสมัยก่อนนั้นรถตุ๊กๆจะมีทางขึ้นทางลงทั้งสองด้าน แต่ถูกปรับเปลี่ยนให้เหลือเพียงด้านเดียวเพื่อความปลอดภัยต่อผู้โดยสารนั่นเองค่ะ คราวหน้าหากเด็กๆได้นั่งรถตุ๊กๆก็คงจะเพิ่มมุมมองต่อสามล้อเครื่องคันนี้ได้ไม่มากก็น้อยนะคะ มาถึงช่วงเพลินวิทย์คิดสนุกกับปตทนะคะ ในวันนี้ก็เช่นเคยค่ะ เรายังคงมีสิ่งประดิษฐ์จากเด็กไทยเก่งๆ มาให้ชมกัน จะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นติดตามชมได้เลยค่ะ
ช่วงเพลินวิทย์คิดสนุก สนับสนุนโดยกลุ่มปตท มากันที่โรงเรียนวัดเขียนเขตจังหวัดปทุมธานีกันนะคะ เขาบอกว่าที่นี่มีการนำพลังงานทางเลือกมาใช้ผลิตกระแสไฟฟ้า จะเป็นพลังงานอะไรนั้นตามไปดูกันเลย
ในปัจจุบันนะคะ พลังงานแสงอาทิตย์ ถือว่าเป็นพลังงานสำคัญที่ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานของทางรัฐบาลนะคะ หรือว่าในแต่ละโรงเรียนเองที่สังกัดในกระทรวงศึกษาธิการเล็งเห็นถึงความสำคัญของการนำพลังงานแสงอาทิตย์มาใช้เป็นพลังงานทดแทนนะคะ เนื่องจากว่าพลังงานแสงอาทิตย์นะคะ เป็นพลังงานที่สะอาด และสิ่งที่สำคัญคือพลังงานแสงอาทิตย์ใช้ไม่มีวันหมดนั่นเองค่ะ ซึ่งในแนวคิดนี้นะคะทำให้เด็กๆได้ผลิตเป็นผลงานออกมาก็คือโซลาร์เซลล์ใช้แทนพลังงานไฟฟ้าค่ะ
สำหรับที่มาของโครงการลูกเขียนเขตร่วมใจใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะคะ คือพวกหนูได้มีโอกาสได้เข้าไปอบรมกับทางกระทรวงพลังงานค่ะ เกี่ยวกับพลังงานสะอาด ไม่ว่าจะเป็นพลังงานน้ำพลังงานลม และพลังงานแสงอาทิตย์ค่ะทำให้พวกหนูได้ตระหนักว่าพลังงานมีความสำคัญยังไงทำยังไงถึงจะได้เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและพลังงานค่ะ
ในการทำโครงงานครั้งนี้นะคะ คือถือได้ว่านักเรียนเนี่ยได้ใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์โดยตรงเลยนะคะ ก็คือเขาได้มีการใช้กระบวนการในเรื่องของการค้นคว้าหาความรู้นะคะ เขาเริ่มจากเขามีปัญหาค่ะ ค่าไฟของโรงเรียนของเราเนี่ยมันสูง มันมีปริมาณมากเขาเริ่มหาสาเหตุว่าเกิดขึ้นจากอะไรนะคะ คือหลักการโดยตรงของเรื่องนี้ก็เป็นในเรื่องของพลังงานทดแทนนะคะเราได้ให้ความรู้ในเนื้อหา แต่ว่าที่เราเพิ่มเติมก็คือเราได้พานักเรียนเข้าไปอบรม เพื่อให้นักเรียนได้ตระหนักถึงความสำคัญนะคะของพลังงานทดแทนอย่างแท้จริง
อันนี้คือเป็นโมเดลของทางที่เราคิดขึ้นมาก่อนที่เราจะทำโครงงานจริงค่ะ
ตัวนี้นะคะก็จะมีแผงโซลาร์เซลล์ค่ะ แบตเตอรี่ ตัวปั๊มน้ำค่ะ ปั๊มน้ำขึ้นมาในแทงน้ำ ส่วนของจริงนะคะก็จะมีตัว charger ค่ะ charger เอาไว้ตัดกระแสไฟฟ้า เมื่อกระแสไฟฟ้าเข้ามาในแบตเตอรี่เต็มแล้วนะคะ ตัว charger ก็จะทำงาน ตัดกระแสไฟฟ้าอัตโนมัติค่ะ
ค่ะสำหรับบริเวณที่เราใช้นะคะก็คือตึกองค์การบริหารส่วนจังหวัดค่ะ ซึ่งเราได้สังเกตแล้วนะคะ บริเวณนี้จะเป็นบริเวณที่รับแสงได้ดีที่สุดค่ะ อุปกรณ์ในการทำงานของลูกเข็นเขตร่วมใจใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะคะ หัวใจสำคัญก็จะมีโซลาร์เซลล์ซึ่งแผงโซลาร์เซลล์นะคะ เราก็จะใช้ 2 แผงด้วยกัน แผงละ 140 วัตต์ค่ะ โซลาร์เซลล์นะคะจะทำหน้าที่รับแสงอาทิตย์นะคะ มาเปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้า เพื่อใช้กับเครื่องปั๊มน้ำภายในโรงเรียนวัดเขียนเขตค่ะ พลังงานที่ได้นะคะ ตอนกลางวันเราก็ใช้ในการปั๊มน้ำค่ะ ส่วนพลังงานที่เหลือนะคะ เราก็จะสะสมไว้ในแบตเตอรี่ เพื่อใช้กับหลอดไฟในเวลากลางคืนค่ะ
และผลจากการที่น้องๆกลุ่มนี้ เขาเห็นความสำคัญของพลังงานทางเลือก ได้ทำการศึกษา ค้นคว้า หาข้อมูล ทำแบบโมเดลจำลอง จนกระทั่งได้มีการติดตั้งและใช้แผงโซลาร์เซลล์ภายในโรงเรียน ก็ปรากฏว่า ค่าไฟฟ้าของโรงเรียนวัดเขียนเขต มีแนวโน้มลดลงอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยทีเดียวค่ะ
จากการที่เราได้สำรวจบิลค่าไฟนะคะ ในแต่ละเดือนนะคะ ค่าไฟมีแนวโน้มที่จะลดลงอย่างต่อเนื่องค่ะ ในอนาคตนะคะ หนูคิดว่าหนูอยากจะให้มีแผงโซลาร์เซลล์นะคะ ติดตามอาคารเรียนต่างๆ ทุกอาคารเรียนค่ะ และหนูอยากจะขยายผลให้กับชุมชนต่างๆนะคะ โดยการรณรงค์ให้หันมาใช้พลังงานสะอาด พลังงานทดแทน เพื่อที่เราจะได้มีสิ่งแวดล้อมที่สวยงาม แล้วก็มีพลังงานใช้อย่างยืนยาวค่ะ
กล้าคิดกล้าทำ
ช่วงกล้าคิดดี สนับสนุนโดย ขนมข้าวโพดอบกรอบตูมตาม
ของเรา
สัปดาห์ที่แล้วพี่เพียวพาน้องๆไปพูดคุยกับพี่ตองพี นักเปียโน cover ชื่อดังบน YouTube ทำให้พี่เพียวเองอยากจะหวนไปหาการเล่นเปียโนอีกสักครั้ง แต่ด้วยความที่ห่างไปนานก็เกิดความกลัวในใจว่าจะทำได้ไหม จนได้มาเจอกับเทคนิคการเล่นแบบใหม่ที่ชื่อว่า Play by Ear ครับ คิดว่าน่าจะเหมาะกับพี่เพียวแน่ๆเลย ตามพี่เพียวไปสนุกด้วยกันเลยครับ
จริงๆอ่ะนักดนตรี Play by Ear ในเมืองไทยก็เยอะมากเลยนะครับ เราก็เห็นนักดนตรีทั้งสมัครเล่นทั้งอาชีพอ่ะเล่นดนตรีในแบบไม่ใช่โน้ต Play by Ear มันมีวิธีการแบบเฉพาะเลยครับ ในต่างประเทศมีหลายประเทศทำหลักสูตรนี้ไว้ มันเหมือนจริง ๆ มันเหมือนเราร้องเพลงอะครับ ร้องเพลงมันไม่มีพิธีรีตองอะไรว่าเอ๊ะต้องเอาโน้ตมาดูแล้วก็ ไอ้คำนี้ร้องด้วยโน้ตตัวนี้ โน้ตตัวนี้ร้องสั้นยาวขนาดนี้ มันไม่มีพิธีรีตองอะไรขนาดนั้นเลย แต่ว่าทุกคนก็ร้องเพลงได้ ก็เทคนิคสำคัญเลยเนี่ยก็คือเขาเรียกว่าใช้ความเข้าใจดนตรีด้วยหู ไม่ใช่เข้าใจดนตรีด้วยตา
ไขข้อสงสัยเรื่องเทคนิค Play by Ear กันไปแล้ว ก็ถึงคราวลงสนามปัดฝุ่นกันจริง ๆ แล้วล่ะครับ เป็นกำลังใจให้พี่เพียวด้วยนะครับ
เพียว
ครับ
มีเคยเรียนเปียโนมาก่อนไหมครับผม
เคยเล่นอิเล็กโทนครับตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยครับ
อ๋อครับ
ที่บ้านจะมีคีย์บอร์ดอยู่อันหนึ่งครับ
อ๋อครับ
ก็จะไปซื้อเหมือนเป็นโน้ตที่เป็นตัวเลขอะครับคือตอนนั้นเล่นเพลงเต่ากับเพลงหนูมาลีได้จำได้ครับสองเพลงเท่านั้นแหละแล้วก็เลิกเรียนเลย
ครับ อ่าอ่า อ่าครับครับแล้วพอเล่นไปอย่างนั้นแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับเล่นโน้ตตัวเล็กแล้วรู้สึกไงชอบไหม
<laughs> ชอบครับเพราะว่ารู้สึกว่ามันอ่านง่ายแล้วยิ่งถ้ามันเป็นโน้ตของเพลงสตริงที่เราร้องได้ด้วยครับมันรู้สึกว่าอยากจะเล่นครับ
ชอบ แล้วน้องสแตมล่ะครับ
ค่ะ
เคยเรียนเปียโนมาก่อนไหมเอ่ย
เคยค่ะคือจริงๆเคยเรียนเปียโนตั้งแต่เด็กเลยเรียนแล้วก็เรียนเรียนหยุดหยุดแล้วก็เล่นครั้งสุดท้ายจริงๆที่แตะเปียโนจริงๆครั้งสุดท้ายตอนม.4 ตอนนี้ปี 4แล้วเราเหมือนหาแรงจูงใจที่ว่าเราอยากจะเล่นเพลงนี้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแบบอันนี้สายเรียนเปียโนแบบคลาสสิกคืออ่านโน้ตห้าเส้นเล่นเพลงคลาสสิกอะไรแบบนี้แต่ว่าคือตอนนี้อยากเล่นเพลงสตริงอยากเล่นเพลงป๊อปแต่ว่า
ครับ ครับ
เราจะแกะเองเล่นเอง play by ear อะไรแบบนี้ทำไม่ได้
เดี๋ยวจะให้ทุกท่านนะครับ by ear กันแบบสบายๆผมมีเพลงอันนี้นะฮะ เพลงนี้จะง่ายมากมีแค่3โน้ตชื่อเพลง Birthday Party ทุกท่านฟังก่อนนะอย่าใช้ตาดูนะใช้ฟังนะครับเริ่มนะ ทุกท่านฟังแล้วเสียงมันขึ้นหรือขึ้นลง
ขึ้นขึ้น
ตอบขึ้นเนาะสองท่านแล้วน้องแซมอ่ะ
ครับ
ขึ้นค่ะ
ขึ้นเนาะเดี๋ยวเอานี่เลยเอาน้องสแตมก่อนเลยเริ่มนะ ไป นะครับโอเคเอาน้องแบงค์ ไป นะครับ พี่เพียวครับ เยี่ยมครับอันนี้ทุกท่านไม่ได้ดูมือผมเนาะผมไม่เห็นไม่รู้ท่านแอบดูกันป่ะเอาวรรคต่อไปนะฮะ
ครับ
อันนี้ขึ้นขึ้นหรือขึ้นลงตอบพร้อมกัน
ขึ้นลงครับ
เก่งมากครับแล้วเนี่ย ขึ้นขึ้นเก่งมาก เนี่ย
ขึ้นครับ
ขึ้นเก่งมากแล้วต่อไป
ลงครับ
ลงนะแล้วตัวเนี้ย
เท่าเดิมครับ
เท่าเดิมนะเก่งมากครับว่าต่อไปนะครับยาวนิดนึงนะครับ เอาน้องสแตมกัน
ถ้าเราเริ่มต้นเล่นดนตรีนะครับที่เขาบอกว่าด้วยคำว่า passion นะครับ passion ก็คือความหลงไหลความรักผมคิดว่ามันจะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างเลยเป็นจุดตั้งต้นแล้วมันก็จะนำเราไปสู่ทุกสิ่งทุกอย่างเลยทฤษฎีเอ่ยหรือว่าอะไรเอ่ยเนี่ยมันจะตามมาแต่ถ้าเราเรียนมันแบบเป็นความรู้แล้วเราไม่มีความรักในดนตรีเนี่ยนะเราไม่มีความสุขกับมันเนี่ยโอกาสที่เราจะก้าวหน้าเนี่ยมันจะยากมากเราอาจจะได้ผลลัพธ์อะไรบางอย่างนะครับแต่ว่ามันจะไม่ยั่งยืนเท่ากับการเล่นดนตรีแล้วเรามีความสุขกับมันทุกครั้งที่ถ้าเราแบบหยิบเครื่องดนตรีมาแล้วเรามีความสุขกับมันเรา happy มากที่เราได้เล่นเนี่ยนะครับ มันจะเป็นอะไรที่แบบมันมีพลังแล้วมันยั่งยืนมันอยากให้เราแบบเรียนรู้ต่อไปเรื่อยๆอยากเรียนรู้ต่อไปเรื่อยๆ นะครับ
กล้าคิดกล้าทำ
ช่วงกล้าคิดดี สนับสนุนโดย Magic Farm
นี่คือโล กแห่งใหม่ของเราที่เราพร้อม
หลังจากที่เรียนกับครูโจ้ไปเรียบร้อยเมื่อสักครู่นี้นะครับครูโจ้ครับเพียวอยากรู้ว่าเทคนิคของ Play by Ear เนี่ยฮะมันคืออะไรครับ
ครับก็คือการสอนให้ เราเข้าใจทั้งทางด้านเกี่ยวกับตัวทำนองที่เรียกว่าเมโลดี้แล้วก็ตัวคอร์ดที่เขาเรียกว่า harmony นะหรือว่าเสียงประสานนั่นเองนะครับ
ครับ
แล้วก็ตัวของ rhythm ก็คือตัวจังหวะนะครับสามส่วนนี้เป็นสามส่วน หลักๆเลยในตัวดนตรี
และเมื่อสักครู่นี้ก่อนที่จะเริ่มเรียนนะครับคุณครูถามเพียวถามเพื่อนๆทุกคนว่าเคยฟังดนตรีแนวนี้มาก่อนหรือเปล่าหรือว่าฟังอะไรมาบ้างอันนี้มันมีประโยชน์ยังไงครับ
ก็ ครับ อ๋อครับอันนี้สำคัญมากครับก็คือเราถามลูกศิษย์ทุกคนเพื่อเราจะเปิดใจลูกศิษย์ก่อนต้องเปิดใจครับ
อืม ครับ
ต้องเปิดใจลูกศิษย์เปิดทัศนคติเพื่อให้ลูกศิษย์เขาเนี่ย แบบว่าประทับใจมากที่สุดครับ
ครับ อืมครับก็เหมือนเป็นการรู้ว่าลูกศิษย์เนี่ยชอบฟังอะไรมาก่อนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
นะครับ ครับใช่ครับใช่
มันก็มีผลต่อการเรียนใช่ไหมครับครูโจ
ครับครับเพราะว่าอย่างถ้าลูกศิษย์ที่ชอบเพลง แนวยุค 50 60 ยุค oldies ยุคอะไรอย่างเงี้ยครับพวกเพลง
อืมครับ
Modern and Can Say หรือเพลงต่างๆนานาที่เขาฮิตๆกันในสมัยนั้นนะฮะเราก็ต้องหยิบเพลงในสมัยนั้นเนี่ยมาร่วมสมัยมาสอนกับเขานะฮะ
ครับ
แบบนี้แล้วถ้าลูกศิษย์ที่ฟังเพลงใหม่ๆของ Westlife หรือของใครต่อใครเราก็
ครับ
คือก็ต้องตามเขานะครับ
ครับ
คือในบทเรียนเนี่ยมันจะมีทั้งในหลักสูตรและก็นอกหลักสูตรตัวในหลักสูตรเนี่ยโอเคเขากำหนดเพลงอะไรมาโอเคก็เล่นไปตามนั้นส่วนนอกหลักสูตรเนี่ยครับเราก็จะ
ครับ
add เข้ามาก็คือเป็นเพลงอิสระเขาเรียกว่าเพลงนอกหลักสูตรก็คือเป็นเพลงที่
อืม
ลูกศิษย์สามารถที่จะ request ได้แล้วเราก็ต้องไปแกะมาสอนเขานะฮะ
ครับ ครับอาจารย์ผมถามนิดนึงครับเผื่อน้องๆสงสัยเด็กเนี่ยอายุต่ำที่สุดเท่าไหร่ถึงจะเรียนแบบ
ครับ
Play by Ear ได้ครับ
อ๋อก็ประมาณ8ขวบก็ได้แล้วอะครับ
8 ขวบก็เล่นได้แล้วนะครับ
ครับครับผมถ้าทางด้านเด็กนะครับเราก็ ไม่ต้องไปลงในเรื่อง หลักการเหตุผลอะไรมากนักก็คือ
ครับ
เน้นให้เขาเล่นแล้วสนุกถ้าทางผู้ใหญ่เนี่ยครับเราก็สามารถที่จะลงในทางด้านทัศนคติได้นะครับว่า
ครับ
ทัศนคติแบบไหนที่จะประสบความสำเร็จเราก็สามารถที่จะลงทางด้านนี้ได้นะครับ
แล้วปกติเนี่ยคนหนึ่งใช้เวลานานไหมครับกว่าจะเล่นเป็น อย่างผมเนี่ยมาหัดเล่นใหม่ๆนี่อีกนานไหมครูกว่าจะเล่นเป็นครับ
อ๋อเรื่องเวลานี่นะผมมีหลายคนถามผมพูดคำเดียวว่าผมรับประกันเนื้อหาครับแต่เรื่องเวลานี่ผมไม่รับประกันเพราะว่า
ครับ <chuckles> ครับ
แต่ละคนจะฝึกไม่เท่ากันนะครับผมก็จะบอกลูกศิษย์ทุกคนเสมอเลยว่าเรามาเอาความรู้เนี่ยดนตรีเป็นเรื่องที่แบบว่า
ครับ
เรารับไป20เราต้องกลับไปซ้อมเองอีก80เป็นอย่างนี้เรื่อยไปครับถ้าคนที่ทำแบบนี้ได้ก็จะ ประสบความสำเร็จแน่นอนดนตรีต้องการความสม่ำเสมอครับไม่ใช่ว่าวันนี้เราว่าง4ชั่วโมงวันอื่นไม่แตะเลยไม่ได้ครับ
ครับ ครับ
มันต้องอย่างน้อยฮะมีเวลาวันละชั่วโมงนะฮะหรือว่าวันละครึ่งชั่วโมงก็ยังดีกว่าซ้อมแบบวันเดียว4ชั่วโมงรวดครับ
ครับ ครูโจ้ครับผมสงสัยอีกเรื่องหนึ่งครับผมอยากรู้ว่าการเล่นแบบ Play by Ear เนี่ยมันต่างจากการเล่นแบบอ่านโน้ตยังไงครับ
คือการเล่นแบบอ่านโน้ตเป็นการถอดรหัสด้วยตาครับแต่การเล่น
อืมครับ
Play by ear เป็นการเล่นโดยการถอดรหัสด้วยหู
ครับ
ครับถ้าเราฝึกขั้นสูงจริงๆเนี่ยเวลาเด็กฟังปุ๊บเขาก็จะเล่น ทั้งทำนองได้แล้วก็ทั้งคอร์ดได้เห็นไหมทำนองคือเมโลดี้คอร์ดคือตัว
ครับ
harmony เสียงประสานนะฮะแล้วก็ฟัง
ครับ
ทั้งด้านทางด้านของจังหวะจังหวะก็มีหลายจังหวะฮะจังหวะสามช่าจังหวะอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียก
ครับ
rhythm นี่ฮะก็เลยเข้าสามหลักของดนตรีหลักใหญ่เลย
ครับ ครับ
ทำนองจังหวะแล้วก็ตัวเสียงประสานนะก็คือตัวคอร์ดนั่นเอง
ครับ แสดงว่าที่เขาบอกว่าการเรียนด้วยหูคือธรรมชาติของมนุษย์อันนี้จริงใช่ไหมครับ
มันจริงครับมันจริงครับแต่ว่าการที่จะบรรลุถึงจุดนั้นเนี่ยคือครูต้องวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนนะครับอะไรฝึกก่อนอะไรฝึกทีหลังแล้วก็ให้ลูกศิษย์เนี่ยครับไปทำมาแบบเป็นขั้นเป็นตอน
ครับ ครับ ผมเห็นครูโจ้นี่เก่งมากๆเลยครับผมอยากรู้ว่าก่อนหน้านี้ครับ
ขอบคุณฮะ ครับ
ครูโจ้ทำอะไรมาก่อนครับก่อนที่จะมาเป็นครูสอน Play by Ear
เมื่อก่อนนั้นผมเคยออกเทปกับค่าย RS Promotion มาก่อน
อื มครับ
ครับเป็นเหมือนดนตรีบำบัดดนตรีบรรเลง
อ๋อ
ครับดนตรีบรรเลงก็คือในอัลบั้มที่1กับ2เนี่ยมันจะเป็น
ครับ
บรรเลงแบบเพียวๆเลยแล้วก็มีเสียงน้ำตกเสียงอะไรก็เป็นโปรดิวเซอร์ทำประกอบขึ้นมา
ครับ อืม คือฟังแล้วผ่อนคลายใช่ไหม
นะฮะใช่ประมาณนี้ครับแล้วก็
ครับ
มันจะมีอัลบั้มที่3กับ4เป็นผมเล่นเปียโนแล้วโปรดิวเซอร์ก็มาทำดนตรีเป็นแนวเทคนิค techno dance พวกอะไรแนวๆนั้นนะฮะ
ครับ
นะฮะ
ผมอยากจะให้ครูโจ้ครับฝากถึงน้องๆทางบ้านหน่อยครับว่าถ้าอยากจะมาเรียนเปียโนแบบ Play by Ear เนี่ยต้องเตรียมตัวยังไงบ้างหรือว่าต้องฝึกอะไรมาก่อนหรือเปล่าครับ
ใจรักอย่างเดียว
ครับ
มาแล้วได้เลยครับ
<laughs> เหมือนผมนะครับ
ครับ
ตอนแรกเมื่อกี้เรียนกับครูนี่โอ้โหท่าทางจะอีกนานกว่าจะเป็นครับครูแต่ครูก็สอนใจเย็นมากผมรู้สึกว่าครูใจเย็นมาก
ก็ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเก่งแล้วนะครับถือว่าเก่งแล้วเพราะว่าการบรรลุแบบเอียเนี่ยมันจะต้องเป็นขั้นๆไป
โอ้ขอบคุณครับ <laughs> ครับ อืม
มันไม่ใช่เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์เหนือมนุษย์ว่าโอ้ต้องเป็นอัจฉริยะหรือเป็นเทพอะไรอย่างนี้แล้วถึงทำอย่างนี้ได้มันไม่ใช่ครับขั้นตอนต่างๆเหล่านี้ผ่านจากการทำย้ำทำซ้ำทำย้ำทำซ้ำมาตั้งกี่รอบแล้วเพราะนั้นผมรับประกันเลยครับว่า
ครับ อืม ครับผม
พรแสวงบวกกับความขยันก็เป็นพรสวรรค์ได้ครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆอาจารย์ได้ยืนยันกันแล้วนะครับว่าไม่ใช่แค่พรสวรรค์เท่านั้นใครที่อยากจะเล่นเปียโนแบบ Play by Ear นะครับถ้าคิดว่ามันยากไม่ใช่แล้วนะครับคิดผิดเรียนเปียโนแบบ Play by Ear ใช้เวลาไม่นานครับเพียงแค่คุณต้องฝึกฝนเท่านั้นเองนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์โจ้มากๆนะครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
เด็กๆชมรายการเสร็จแล้วมีข้อคิดเห็นหรือว่าคำติชมรายการก็สามารถจะโพสต์เข้ามาใน Facebook ของเราได้นะคะทุกความคิดเห็นนั้นเป็นประโยชน์ต่อทีมงานอย่างมากเลยล่ะค่ะ มาถึงช่วงท้ายของรายการในวันนี้เหมือนเช่นเคยค่ะข้อคิดคำคมดีๆรอเด็กๆอยู่เชิญค่ะ
ข้อคิดคำคม
เวลาเรามองอะไรให้หัดสังเกตคือมองอย่างมีสติ ให้หัดสังกาคือตั้งคำถาม ถ้าสังเกตและสังกาเป็นก็จะได้ปัญญาทุกครั้งกลายเป็นคนที่ลึกซึ้ง
ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี กลุ่มปตท. ขนมข้าวโพดอบกรอบตูมตาม เมจิกฟาร์ม
นี่คือโลกแห่งใหม่ของเรา ที่เราพร้อมช่วยกันผลักดัน คนมีฝันให้มีแรงใจ ก้าวไป เวทีนี้ยังเป็นของเรา โชว์ใครเขาไม่เคยต้องอาย เพราะนี่คือพลังคนรุ่นใหม่ กล้าคิดกล้าทำ